บรรยากาศผ่านมา ครบ1 ปีหลังเลือกตั้งยังไงพี่น้องชาวระยองก็ยังน่ารักแบบนั้นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจุดประสงค์ที่ลงมาในวันนี้นะครับไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองอะไรแต่อย่างใดนะครับต้องการที่จะมาจับเข่าคุยกันนะครับกับพี่น้องประชาชนชาวระยองที่ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาเป็นเวลานานนะผมก็ยังจำได้อยู่ว่าช่วง1 ปีที่ผ่านมาตอนที่มาหาเสียงที่นี่เนี่ยหลายคนหลายที่ จังหวัดอื่นๆก็จะถามว่ามีนโยบายเศรษฐกิจยังไงบ้างมีแต่ที่ภาคตะวันออกมีระยองมีชลบุรีที่ถามว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างเพราะว่าปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นปัญหาที่กระทบกับพ่อแม่พี่น้องที่นี่จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะมาพบกับพวกท่านเนี่ยก็แวะไปดูที่โรงงานที่ไฟไหม้มานะครับไปดูที่สวนยางของชาวบ้านชาวระยองที่อยู่รอบๆมานะครับไปดูโรงเรียนหนองพะวามาไปเปิดก๊อกน้ำไปดูทุกสิ่งทุกอย่างมาให้มันเห็นภาพจริงๆว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นในลักษณะที่ว่าก็อยากจะมาฟังพี่น้องเล่าให้ฟังว่าไอ้กลิ่นที่ต้องสูดน้ำที่ต้องดื่มความคันของผิวของน้องๆเยาวชนที่นี่ที่มีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวยังไงอยากจะขอโอกาสอย่างที่บอกจับเข่าคุยกันแล้วก็อยากจะฟังมากกว่าพูดนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วพอพี่น้องได้ระบายเล่าอะไรให้ผมฟังมาเนี่ยก็จะได้ให้ผมได้มีโอกาสแสดงวิสัยทัศน์อีกสักครั้งหนึ่งพูดกับท่านอีกท่านหนึ่งว่าเมื่อผมไปเห็นด้วยตามาแล้วแล้วก็ฟังที่ท่านอยากจะเล่าให้ฟังแล้วนะแล้วผมจะทำอะไรให้กับพวกท่านนะครับแล้วเดี๋ยวไงผมจะพูดยาวๆปิดท้ายอีกรอบหนึ่งวันนี้เดี๋ยวตอนนี้จะขอแค่ทักทายกันก่อนแต่ว่ามั่นใจได้ว่าตอนนี้อย่างน้อยมีสสระยอง5 ท่านที่ท่านเลือกมากับมือนะครับแล้วก็อย่างน้อยมีประธานกรรมาธิการสิ่งแวดล้อม2 คนอยู่ด้วยกันอยู่ในเวทีนี้ผมประธานคนแรกนะครับของพรรคมาเป็นหัวหน้าพรรคก่อนเลยลาออกแล้วก็ตอนนี้ประธานคนใหม่ก็คือคุณพูนศักดิ์นะครับชื่อคุณเป๊กคุณเป๊กนี่เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับ